อ้าวป้าป้า ดังวิดีโอไว้ยันเราตด
Non.
ให้ดอกไม้แล้วก็ตดใส่เฮา ทั้งไงทั้งตด โอ้ ป้าป้าป้า Moustique.
Non, ils piquent pas, c'est des moustiques.
Non.
C'est pas des moustiques, c'est des moucherons. Ils piquent pas.
จะบอกว่าตอนแรกน้ำมาเก็บเห็ดตรงนี้เนาะค่ะน้ำเจออันนี้ละ น้ำเจอทำมันนี่เข้าไปเนาะค่ะน้ำแล่นว่าสันมาผู้เดียวเนาะ วันนี้สามีน้ำได้มาน้ำได้พาสามีน้ำมาเบิ่งเราเลยว่า ตอนแรกแล้วว่ามัน แล้วว่าน้ำตัวนะ มันบอกน้ำบ่ได้ตัว น้ำได้พาเรามาเบิ่งน้ำเลยว่ามันบ่แม่นเป็นอัน มันเป็นเหมืองแร่ มัน เป็นเหมืองแร่ เงินเนาะค่ะเนาะ เราให้น้ำเข้าไปน้ำบ่เลยบ่เข้าไป <laughs> ยุงมันหลาย ตอนนี้น้ำมา หาเห็ดเนาะค่ะมันบ่มีดอกแต่ว่าก็มา
Ça, c'est les fraises, ça.
ว่า
Il y en a partout, hein.
อืม เราจะได้เงียบเร่ง
On n'a pas fait le fleur encore.
อืม เราบอกว่าเบิ่งสตรอเบอรี่ป่า พนามว่าอยู่อัน การ์เด้นเฮาแฮ่งหลาย เอาน้ำสิไปหาเห็ดหม้องที่น้ำเคยได้เด้อค่ะเด้อ จักสิได้บ่ได้เด้อ <laughs> พ่อใหญ่เหม่งเราเจอดอกแรกแล้วเนาะค่ะ นั่นเห็นบ่ น้ำบ่ทันเห็นจ้อย พี่เหม่ง ต้องหาพออยู่ละ โอ้ magnifique. Magnifique. Hop, tu vois, tu trouves. ฮ่าน้ำเห็นคือกัน Hop, Tu trouves le trois troisième น้ำเห็นอีกดอก
I just passed me up.
น้ำเห็นอีกดอกหนึ่ง ป๊าดโถ Magnifique.
Attends, touche pas, maman, je vais prendre une photo.
No, just pour faire the video. Je pense que je trouve encore.
Attends, bouge pas.
Non, je bouge. Ah, je trouve plus. Ah non, c'est pas vrai, c'est pas de mauvais. <laughs> ป๊าดโถ งามงามมองดูพี่น้อง นี่
Attends, touche pas.
ว่าย่านผีบ้าแล้ว หัวอยู่ผู้เดียว ได้บ่หลายดอกค่ะ แต่ว่าก็ได้แต่ดอกใหญ่ๆ น้ำบ่ค่อยปีนเขาปานใดเนาะค่ะเนาะบ่ค่อยปีนน้ำปวดเข่า ก็เลยเก็บแต่หม้องที่มันเก็บได้เนาะค่ะบ่ได้เก็บบ่ได้ปีน สามีน้ำเรา ถ่ายตั้งแต่ เราโทรหาแต่หมู่เราเจอดอกใดเราก็โทรหาแต่หมู่เราน้ำก็เลยขี้คร้าน ก็เลยขี้คร้านย่างก็เลยย่าง ก็เลยขี้คร้านย่างหาเนาะค่ะ <laughs> ก็มีแต่ย่าง เล่นๆหัวๆย่างไปหาไปบ่ได้จริงจังปานใดเนาะค่ะ ถ้าบ่คร้านมื้ออื่น น้ำอาจจะไปหาเนาะค่ะเนาะน้ำอาจจะไปหาอยู่ อีกหม้องหนึ่งเนาะค่ะเนาะขับรถก็ไปก็ประมาณ 30 นาทีเนาะค่ะเนาะ บ่แน่น้ำอาจจะไปแล้วก็อีกอย่างน้ำว่าจะ เราจะไปเก็บดอก pissenlit เนาะค่ะเนาะ น้ำว่าจะไปเก็บดอก pissenlit มาเฮ็ดมาหมักเหล้าเนาะค่ะ ไว้จะกินตอนคริสต์มาสเนาะค่ะเนาะว่าจะซื่อๆเนาะค่ะเนาะ ถ้ามีเวลา อันนี้หาเห็ดนำเนาะ ถ้ามีเวลานำก็จะไป เก็บดอก pissenlit เนาะค่ะเนาะดอกฟันสิงโตนะไหมคะ ดอกฟันสิงโต สูตรมัน เขาบอกว่าต้องเก็บ3 กิโลครึ่งเนาะค่ะเนาะ สูตรมันดอง แล้วมันสิเป็นเหล้าเองเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวน้ำถ้าน้ำได้เฮ็ดได้เริ่มได้เฮ็ดจั่งใดเดี๋ยวน้ำจะถ่ายวิดีโอแล้วบอกให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะค่ะเนาะแล้วก็เราเฮ็ดช่วงนี้มันก็สิได้ กินได้ประมาณช่วงคริสต์มาสเนาะค่ะเนาะ ถ้าน้ำไปเก็บเด้อถ้าน้ำบ่ได้ไปเก็บ <laughs> ก็สิบ่ได้เห็นวิดีโอ เพราะว่ามันหลายอย่างที่จะต้องเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ เอาบัดนี้น้ำก็สิย่างกลับย่างลงแล้วล่ะค่ะ มีก็มีบ่มีก็บ่มี ก็ได้น้อยนึงแล้วล่ะ ได้บ่หลายค่ะ แต่ว่าก็ได้แต่ดอกใหญ่ๆเนาะเดี๋ยวน้ำจะเอาให้เบิ่ง ได้บ่หลายเด้อค่ะเพื่อนๆแต่ว่า ได้แต่ดอกใหญ่ๆ ห้าหกดอกเนาะค่ะเนาะ ก็
Il est tout beau.
<laughs> ดอกไม้กำลังออกงามๆเนาะค่ะ
Miam, miam.
งามๆ ไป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 
Miam, miam, miam.
ย่างเล่นย่างหัวไป เอามื้อนี้ก็สิเป็นคลิปสั้นๆเนาะค่ะเนาะก็มาย่างเล่นแล้วก็มาหาเห็ด ก็ได้เห็ดอยู่ <laughs> ได้บ่หลายแต่ก็ได้อยู่เนาะค่ะเนาะบัดนี้น้ำก็จะย่างลงกลับบ้านแล้วล่ะค่ะเพราะว่าลูกก็อยู่บ้านเนาะลูกบ่มานำ เขาบ่ค่อยอยากมานำปานใด บัดนี้ย่างก็สิย่างกลับบ้านเด้อค่ะน้ำก็ สิขอตัวขอจบวิดีโอไว้เท่านี้เด้อค่ะแล้วก็ขอให้เพื่อนๆรักษาสุขภาพกันทุกคนเนาะค่ะเนาะฉีดวัคซีนผู้ใดสิตัดสินใจฉีดวัคซีนก็ขอให้ตลอดปลอดภัยเด้อค่ะเด้อค่ะ อย่าให้มี โรคภัยไข้เจ็บ <laughs> อย่าให้เจอ กับโรคกับภัยเนาะค่ะเนาะคันฉีดวัคซีนแล้วก็ขอให้ตลอดปลอดภัยแล้วก็น้ำเองก็สิขอตัวขอจบวิดีโอไว้เท่านี้แล้วก็พ้อกับน้ำใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าเนาะค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จักเฮ็ดหยังเนี่ยพ่อยันก็ได้ น้ำก็ท่าตั้งแต่เราเด้ย่างไปแล้วก็ท่าตั้งแต่เราจักอยู่ไสเด้ ป๊าป๊า ว่าสิพาเราไป เล่นของเล่นเด็กน้อย <laughs> มันจะมีเครื่องออกกำลังกายของเล่นอยู่นั่นเนาะว่าสิพาเราไปเล่น จักอยู่ไส น้ำลีเลาเนาะค่ะ น้ำลีเลาแล้วนานมาหลาย น้ำลีหาน้ำเด้อบัดนี้ ได้ยินบ่ เสียงเลาเอิ้นน้ำเชอรี่เชอรี่ว่าซั้น พู้นน่ะไปย่าง ย่างลงไปแล้ว วี อีหล่า Je suis là. Ah oh.
ทาอะไรกะขี้คร้านทาเด้ <laughs> ป้านมื้อนี้กะแห้งเนาะค่ะแห้งแห้งแห้ง Tu vas tomber, tu vas voir. <laughs> Elle est pas content. Elle est pas content de chèvre. Oh, regarde une feuille, papa. Violet, tu vois?
Regarde une feuille.
Hein? <laughs> Mais qu'est-ce que tu fais?
Mm.
<laughs> C'est ça, tu l'as?
Ah.
Mais qu'est-ce que tu fais, mon amour de ma vie? Merci. Oh. ว่าไปลอยเฮ็ดตกเจอดอกไม้มาให้น้ำอีกแล้ว Magnifique.
Mm.
Merci.
Mm.
<laughs> เอาป๊าป๊า ดังวิดีโอไว้ย่านเราตด
เอา
ให้ดอกไม้แล้วก็ตดใส่เฮาทั้งไงทั้งตดเจอฝูงแกะเนาะค่ะ ฝูงแกะเขาจะขึ้นทางสูงเด้ เขาจะขึ้นเขาได้ค่ะแกะ เต็มเลยเห็นบ่แกะเต็มเลย <laughs> เข้าไปใกล้บ่ได้เด้อเดี๋ยวหมากัด ไอ้ว่าบัวอะเบอเบอ
เบา
เบอเบอ Il fait quoi? Pourquoi il courait? Oh, il y a Baba.
Le Baba, il est là, Baba.
<laughs>
Ah, c'est le mâle, regarde, il a les cornes.
Ah ouais? Pourquoi il courait?
Il follow, viens, on va là-bas.
Non, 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 non.
Follow le patron.
อ่าไปหมดแล้ว